รวมมือถือที่ผ่านกสทช ประจำเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยในเดือนนี้ครับก็ถือว่าเป็นกลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ มาดูกันว่าจะมีมือถือรุ่นไหนที่ผ่านกสทช กันบ้าง เอาเราไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับก็ถือว่าเป็นกลางปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยนะฮะเตรียมที่จะเปิดตัวในไทยอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่รุ่นแรกครับกับ OPPO A สิบหก สำหรับรุ่นนี้นะครับยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อนเลยนะครับเอาง่ายๆก็เปิดตัวปุ๊บแล้วก็เข้าไทยเลยนะครับดังนั้นสเปคต่างๆเนี่ยจะหลุดออกมาได้น้อยมากๆเลยนะครับโดยมือถือรุ่นนี้ครับสเปคที่หลุดออกมาเนี่ยจะมีเพียงแค่ ซี พี ยู เท่านั้นนะครับโดยมือถือรุ่นนี้เนี่ยจะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี สามสิบห้า Octa Core ข้อความเร็วสูงสุดครับจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แรมครับรุ่นนี้เนี่ยจะให้ความจุมาอยู่ที่ สาม กิกะไบต์นะครับแน่นอนว่าจะต้องรันมาด้วย Android สิบเอ็ด ครับครอบทับมาด้วย Color โอ เอส เวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่ง จากทาง Oppo แบตเตอรี่ครับคาดการณ์ว่าน่าจะให้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับส่วนในด้านของราคาเนี่ยคาดการไว้ว่าน่าจะอยู่ราวประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทไม่เกินนี้นะครับโดยจากสเปคที่หลุดออกมานะครับเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าเจ้าตัว A สิบหก เนี่ยเป็นมือถือที่เน้นอะไรนะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นมือถือรุ่นเล็กนะครับราคาเนี่ยสามารถจับต้องได้นั่นเองนะฮะและนี่เลยครับก็คือ OPPO A สิบหก มาดูกันที่รุ่นถัดมาครับกับ Motorola Moto G หนึ่งร้อย รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับเลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเลือกใช้เป็น Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี Octa Core ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้เนี่ยให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวครับตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลมุมเลือกเลนส์ Ultra Wide ครับ สิบหก ล้านเลนส์ Depth Sensor สอง ล้าน แล้วก็ ที โอ เอฟ ทรี ดี อีก หนึ่ง เลนส์นะครับส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะเป็นแบบกล้องหน้าคู่นะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลมุมเลือกเลนส์ Ultra Wide อีก แปด ล้านพิกเซลนั่นเองแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับรองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความจุเดียวนะครับก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนี่ก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในฝั่งของยุโรปนะฮะซึ่งทางฝั่งนั้นนะครับก็จะมีอัตราภาษีที่สูงกว่าประเทศไทยเรานะครับถ้าเกิดว่ามาวางจำหน่ายจริงๆเนี่ยราคาอาจจะมีลดหลั่นหรือว่าลดทอนลงไปบ้างนั่นเองนะครับซึ่งก็อาจจะไม่ได้แพงขนาดนี้เนาะและนี่เลยครับก็คือ Motorola Moto G หนึ่งร้อย มาดูกันที่รุ่นถัดมาครับกับรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเลยนะครับนั่นก็คือ OnePlus Nord ซี อี ห้าจี อย่างที่เราคาดการไว้ครับเจ้าตัว OnePlus Nord ซี อี ตัวนี้จะต้องเข้าไทยอย่างแน่นอนแล้วก็มีรายชื่อผ่านกสทช.ในที่สุดแล้วนะครับโดยรุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หก จุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate จะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ในด้านการทำงานครับ ซี พี ยู ตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี ห้า จี Octa Core ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวครับ เมนหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มุมเลือกเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ ซึ่งทาง OnePlus ครับเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะฮะ ในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยความจุเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่นแรม หก กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวมาครับจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาทนั่นเองนะฮะ โดยราคานี้ครับก็จะเป็นราคาที่เปิดตัวในฝั่งยุโรปนั่นเองนะฮะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับในอันดับก่อนหน้านี้ว่าภาษีฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะสูงกว่าประเทศเรานะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาจริงๆเนี่ยราคาอาจจะมีลดหลั่นกันบ้างนะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่าราคาน่าจะอยู่ราวประมาณไม่เกินหมื่นไม่ก็หมื่นต้นๆประมาณนี้เลยนะครับ และนี่เลยครับก็คือ OnePlus Nord ซี อี ห้า จี อันดับถัดมาครับจะขอยกมาทั้งหมด สอง รุ่นพร้อมๆกันเลยนะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy A ยี่สิบสอง และ เอ ยี่สิบสอง ห้า จี นั่นเอง เดี๋ยวผมจะขอยกสเปคมาพูดควบคู่กันไปเลยนะครับ โดยทั้งคู่ครับบอกได้เลยว่าแตกต่างกันตั้งแต่ขนาดหน้าจอครับ ในฝั่งของ เอ ยี่สิบสอง ธรรมดาครับให้ขนาดมาอยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว แต่เจ้าตัว ห้า จี ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดก็แตกต่างกันครับเจ้าตัว เอ ยี่สิบสอง ธรรมดาให้ความละเอียดมาอยู่ที่ เอช ดี Plus นะครับ ส่วนเจ้าตัว ห้า จี เนี่ยให้มาเป็น Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอครับเลือกใช้แตกต่างกันมากครับตัว เอ ยี่สิบสอง ธรรมดาเลือกใช้เป็น Super AMOLED นะครับ แต่ในฝั่งของรุ่น ห้า จี เนี่ยเลือกใช้เป็น ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ หรือว่า ไอ พี เอส แอล ซี ดี นั่นเอง ค่า refresh rate ครับทั้งคู่ให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เท่ากันเลย ในด้านของการทำงานครับเลือกใช้ ซี พี ยู ที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนครับเจ้าตัว เอ ยี่สิบสอง ธรรมดาครับเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ Octa Core นะครับ ส่วนเจ้าตัว เอ ยี่สิบสอง ห้า จี ครับเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย นั่นเอง ในด้านของเรื่องกล้องก็แตกต่างกันอีกแล้วนะครับ ผมจะขอหยิบยกเจ้าตัว เอ ยี่สิบสอง ธรรมดาก่อนนะฮะ โดยรุ่นนี้ครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ตัวเมนหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มุมเลือกเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro สอง ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในฝั่งของตัว ห้า จี ครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ ตัวเมนหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล มุมเลือกเลนส์ Ultra Wide ครับ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเอง ทั้งคู่ครับจะให้ความจุแบตเตอรี่มาเท่ากันเลยนะครับ นั่นก็คือ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ทั้งคู่เลยนะ ส่วนในด้านของราคาครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่สามารถระบุตัวเลขออกมาได้นะครับ แต่ทาง Samsung เนี่ยเขาได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่า Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสอง ห้า จี นะครับจะเป็นมือถือที่รองรับ ห้า จี ถูกที่สุดนะครับในค่ายของ Samsung เนาะ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณ เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาทประมาณนี้นะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น สี่ จี หรือว่าเจ้าตัว เอ ยี่สิบสอง ธรรมดาเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดูการเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสอง และ เอ ยี่สิบสอง ห้า จี มาดูกันที่รุ่นถัดมาครับกับ Sony Xperia สิบ ทรี รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดศูนย์ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ ในด้านของงานทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกเก้าศูนย์ ห้าจี Octa Core ในด้านของเรื่องกล้องครับให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ตัวเมนหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ Telephoto อีก แปด ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ ในด้านของราคาครับ เจ้าตัว Xperia สิบ ทรี นะครับ หรือว่า Xperia สิบ ทรี เนี่ย เปิดตัวในฝั่งของยุโรปนะครับ ก็จะมีความจุเดียวเลย นั่นก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวมาครับ ก็จะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาทนั่นเอง ซึ่งราคานี้นะครับ ย้ำว่าเปิดตัวในฝั่งยุโรปนะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ย ก็อาจจะมีการลดหลั่นบ้างนะครับ ตามเรทราคาภาษีนะครับ โดยเจ้าตัว Xperia สิบ ทรี นะครับ ก็จะเป็นมือถือน้องเล็กแห่งตระกูล Mark ทรี นั่นเอง บอกได้เลยว่าราคานี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่พอสมควรนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับ Sony เนี่ยก็ต้องรอกันอีกนิดนึงนะครับ อึดใจเดียวก็จะเปิดตัวในไทยแล้วนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Sony Xperia สิบ ทรี ดูรุ่นเล็กไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นใหญ่กันบ้างนะครับ ในซีรีส์ Mark ทรี เนาะกับ Sony Xperia หนึ่ง Mark ทรี หรือว่า Xperia หนึ่ง Mark ทรี นั่นเองนะครับ รุ่นนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่คูณสามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ เอาง่ายๆก็ประมาณ โฟร์ เค plus นะครับ ชนิดของหน้าจอครับเลือกใช้เป็น โอ แอล อี ดี หรือว่า โอ แอล อี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นความละเอียดที่ สี่ เค นะครับ ค่า refresh rate จะอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ ค่า refresh rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นั่นเอง ในด้านของการทำงานครับ ตัวนี้เลือกใช้ ซี พี ยู ที่แรงที่สุดในฝั่ง Android ณ ปัจจุบันครับ อย่าง Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี Octa Core ส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ ตัวเมนหลักครับก็จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์ Telephoto สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็ ที โอ เอฟ ทรี ดี หรือว่า Depth Sensor อีก ศูนย์จุดสาม ล้านพิกเซลนะครับ ถามว่าทำไมความละเอียดมันถึงน้อยขนาดนี้นะครับสำหรับมือถือเรือธงขนาดนี้ บอกได้เลยว่า สิบสอง ล้านพิกเซลของทาง Sony นะครับ ไม่ใช่ไก่กาอาราเล่นะครับ บอกได้เลยว่าแต่ละเลนส์นะครับ จะมีการกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส นะครับ หรือว่าการกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์มาให้ด้วย ซึ่งการกันสั่นของแต่ละเลนส์ครับ บอกได้เลยว่าใช้งานได้ดีมากๆ ใครนะครับที่จะใช้งานแบบเลนส์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเลนส์ระยะใกล้ระยะไกลถ่ายความละเอียดสูงๆ บอกได้เลยว่าสามารถใช้งานได้หมดเลย แม้กระทั่งงานวิดีโอครับ บอกได้เลยว่า Sony Xperia เนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อในด้านของการถ่ายวิดีโอมากๆ ซึ่งตัวนี้ครับสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate เลยนะครับแถมมีการกันสั่นนะครับอย่างที่บอกไปนะครับเป็นการกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็การกันสั่นแบบซอฟต์แวร์อีกด้วย บอกได้เลยว่าใครนะครับที่ใช้งานเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอเนี่ยแนะนำเป็นรุ่นนี้มากๆเลยนะครับส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้ก็อาจจะไม่ได้เน้นมากนะครับความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ซึ่งทาง Sony ครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาที่ สามสิบ นาทีเท่านั้นเอง ในด้านของราคาครับมือถือรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นมือถือเรือธงนะครับรุ่นท็อปสุดก็จะเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิกนะครับรอม ห้าร้อยสิบสอง กิกเลย ราคาที่เปิดมานะครับอาจจะอยู่ราวๆประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมฟังไม่ผิดครับ สี่หมื่น บาทจริงๆ ซึ่งราคานี้นะครับก็เป็นราคาที่เปิดตัวในประเทศรัสเซียนะครับทางนี้ทางนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ยก็อาจจะมีการลดหลั่นกันมาบ้าง ซึ่งราคาที่เปิดตัวมาครับบอกได้เลยว่าเทียบเท่ากับ iPhone สิบสอง Pro เลยนะฮะถึงแม้ว่า Sony นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวาในประเทศไทยนะครับแต่บอกได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยสมกับราคาอย่างแน่นอนนะครับและนี่เลยครับก็คือ Sony Xperia วัน Mark ทรี มาดูกันที่รุ่นถัดมาครับกับ OPPO Reno หก Pro ห้า จี ก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยก็ได้ทำคลิปหลุดสเปคไว้แล้วนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะเข้าไทยอย่างแน่นอนและในที่สุดครับเจ้าตัว OPPO Reno หก Pro ห้า จี ก็มีรายชื่อที่ผ่านกสทช เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus ชนิดหน้าจอครับเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวแรงจากฝั่ง MediaTek นะครับอย่าง MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ห้า จี Octa Core ซึ่งก็จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับในฝั่งของ MediaTek Dimensity เนาะในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลมุมมองเลนส์ Ultra Wide ครับ แปด ล้านพิกเซลเลนส์ macro สอง ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับจะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลด้วยกันแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์ซึ่งก็จะเป็น Super VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จากทาง Oppo นั่นเองนะฮะในด้านของความเร็วเนี่ยไว้ใจแน่นอน อย่างที่บอกไปนะครับก่อนหน้านี้ในคลิปหลุดสเปคนะครับว่า OPPO Reno หก Series เนี่ยเตรียมที่จะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับแล้วก็เป็นไปอย่างที่คาดการไว้นะครับว่าเจ้าตัว OPPO Reno หก Pro ห้า จี เนี่ยจะเข้าไทยก่อนเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็การเปิดตัวของ OPPO Reno หก Series เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งก็จะเป็นการเปิดตัวภายในประเทศจีน ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ครับ OPPO Reno หก ห้า จี Reno หก Pro ห้า จี และก็ Reno หก Pro Plus ห้า จี นั่นเองนะครับซึ่งนอกจากนี้นะครับนอกจากว่าเจ้าตัว Reno หก Pro ห้า จี นะครับจะมีรายชื่อที่ผ่านกสทช แล้ว ยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีรายชื่อผ่านเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ OPPO Reno หก Z นะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า Reno หก Z เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวไม่ใช่หรออาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะใช้ชื่อ Reno หก Z แต่ยังไม่รู้ว่าสเปคภายในจะเป็นยังไงนะครับอาจจะเปลี่ยนชื่อจาก Reno หก ห้าจี หรือว่าจะเป็น Reno หก Pro Plus ห้าจี ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งเราก็ต้องรอติดตามการเปิดตัวของ Oppo Reno หก Series ในประเทศไทยอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของราคาของเจ้าตัว OPPO Reno หก Pro ห้าจี กันดีกว่านะครับโดยรุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก ครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทประมาณนี้นะฮะซึ่งเอาจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าเข้าไทยมาเนี่ยราคาอาจจะมีบวกไม่ก็ลดลงนะครับตามเรทราคาภาษีบ้านเรานะครับและนี่เลยครับก็คือ Oppo Reno หก Pro ห้าจี และก็ Reno หก Z ด้วยนะ และแล้วก็มาถึงอันดับสุดท้ายครับกับ realme GT ห้าจี สำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับก็นับได้ว่าเป็นเรือธงหรือว่า flagship รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Realme นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ครับก็ได้เปิดตัวกันอย่างฮือฮานะครับในประเทศจีนเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะวางจำหน่ายในประเทศอื่นหรือเปล่า และล่าสุดครับมีรายชื่อที่ผ่านกสทช.เตรียมที่จะเปิดตัว แล้วก็เตรียมที่จะขายในไทยเร็วๆนี้แล้วนะครับสำหรับตัว realme GT ห้าจี ครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus ครับ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับจะให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซี พี ยู ครับตัวนี้ก็เลือกใช้เป็นตัวแรงนะครับอย่าง Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด ห้าจี Octa Core นั่นเอง ในด้านของเรื่องกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ตัว main หลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับบวกมาด้วยกระเลน Ultra Wide แปด ล้านครับแล้วก็เลนส์ macro อีก สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลด้วยกันแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งทาง Realme ครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะครับบอกได้เลยว่ารวดเร็วมากๆเลยนะฮะสำหรับมือถือเรือธงรุ่นนี้นะครับสเปคเนี่ยอาจจะไม่ได้หวือหวาเน้นไปที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับแต่จะเป็นมือถือเรือธงที่เหมาะทุกสายทุกไลฟ์สไตล์เลยก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นสื่อโซเชียลใช้งานทั่วไปเล่นเกมใช้งาน ห้าจี หรือว่าจะเป็นเรื่องกล้องบอกได้เลยว่าเรือธงของทาง Realme เนี่ยค่อนข้างที่จะทำมาตอบโจทย์ทุกสายก็ว่าได้นะครับไม่ได้เน้นจุดใดจุดหนึ่งแต่ว่าจะให้มาครบทุกอย่างนะครับครบมาตรฐานนะครับซึ่งทาง Realme นะครับก็ค่อนข้างที่จะทำมือถือออกมาได้ตอบโจทย์คนไทยเนื่องจากว่าเป็นมือถือสเปคคุ้มค่านะครับบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยจับต้องได้อย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าตัว realme GT ห้าจี นะครับตัวนี้เนี่ยรุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนครับจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดตัวในไทยนะครับราคาก็อาจจะมีการอัพเพิ่มขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่บอกได้เลยว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัว realme GT ห้าจี นะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของรวมมือถือที่ผ่านกสทช ประจำเดือนมิถุนายน หรือว่ารวมมือถือที่ผ่านกสทช กลางปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหน มีรุ่นไหนที่คุณผู้ชมเล็งไว้หรือเปล่า สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะติดตามข่าวสารในแวดวง ไอ ที หรือว่าวงการมือถือเนี่ยสามารถติดตามได้ในช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZZTER ของทางช่องเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผม Dream m o l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อน.